พัทยาคือคำตอบแรกเมื่อร่างกายต้องการทะเล เพราะพัทยานั้นอยู่ใกล้เดินทางง่าย แถมยังมีที่พักมากมายให้ได้เลือกสรร ส่วนใครที่อยากเที่ยวใกล้ๆไม่ต้องไปถึงพัทยาก็มีศรีราชาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ กับสิบที่พักพัทยาศรีราชาใหม่ล่าสุด มีตั้งแต่พูลวิลล่าไปจนถึงหรูหราริมทะเล จะมีที่ไหนบ้างตามไปชมกันเลยค่ะ เริ่มด้วยที่แรกกับพูลวิลล่าพัทยาเปิดใหม่ล่าสุด ที่กำลังมาแรงในเวลานี้ค่ะ กับ La Miniera Pool Villas Pattaya ทำเลที่ตั้งอยู่ตรงด่านเก็บเงินด่านสุดท้าย ระหว่างพัทยาเหนือและพัทยากลาง พอเข้ามาก็พบกับความหรูหรา แม้ว่าที่นี่จะไม่ติดทะเล แต่รับรองว่าความเป็นส่วนตัวของที่นี่จะทำให้คุณประทับใจ โดยทางที่พักจะเป็นพูลวิลล่าหมดเลยค่ะ ทั้ง หกสิบหก หลัง แบ่งเป็นทั้งแบบหนึ่งห้องนอน สองห้องนอน และสามห้องนอน ส่วนใครอยากฟินยิ่งขึ้น แนะนำห้องที่ติดสระว่ายน้ำส่วนกลางค่ะ เพราะมีทางเดินลงสระจากหน้าห้องกันเลย ส่วนภายในวิลล่าก็หรูหรา มีสระว่ายน้ำในห้องที่สามารถปรับอุณหภูมิเป็นสระออนเซ็น เปิดระบบจากุซซี่ และเปิดไฟได้ ทีวีเป็นแบบ screen mirroring เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตดู YouTube และ Netflix ได้เลย สำหรับเตียงก็นุ่มน่านอน จนไม่อยากลุกจากที่นอนเลยค่ะ ส่วนห้องน้ำใช้สุขภัณฑ์แบบอัตโนมัติเหมือนที่ญี่ปุ่น รับรองว่ามาที่นี่ได้ความฟินกลับไปแน่นอน จากนั้นไปนอนหรูริมทะเลกันบ้างค่ะ ขอพาเพื่อนๆไปโซนนาจอมเทียน กับที่พักสุดหรูหราห้าดาวริมทะเลพัทยา ราวินทราบีชรีสอร์ทแอนด์สปา ที่พักติดริมทะเลแบบ ringside ไม่มีถนนกั้น หาดทรายสวยงามสะอาด น้ำทะเลใสราวกับว่าอยู่ทะเลใต้กันเลยทีเดียว ส่วนที่พักก็มีพื้นที่กว้างขวาง ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ มีสระว่ายน้ำแบบเกลือถึงสามสระ พร้อมกับสไลเดอร์ให้น้องๆหนูๆได้เล่นกันด้วยค่ะ สำหรับห้องพักของที่นี่ทุกห้องจะมีอ่างอาบน้ำ ดีไซน์เรียบหรูนอนสบาย สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไฮไลท์เมื่อมาพักที่ราวินทรา คือการชิมปาท่องโก๋ราวินทรา ที่ลือลั่นในความอร่อย ซึ่งเขาจะมีอยู่ในเมนูอาหารเช้าค่ะ หรือจะให้ทางที่พักเลือกจัดเป็นเซตปิกนิกถ่ายรูปสวยริมทะเลก็ได้ค่ะ พร้อมกับมีปาท่องโก๋ราวินทราอยู่ในเมนูด้วย นอกจากนี้ยังมีห้องอาหาร สปา บอกเลยว่ามาที่นี่อยู่ได้ทั้งวัน ไม่ต้องออกไปไหนเลยก็ยังได้ เปลี่ยน feel ไปสัมผัสที่พักริมทะเลพัทยาระดับโลกของคนรักเสียงเพลงกันบ้างค่ะ กับ Hard Rock Hotel Pattaya แบรนด์โรงแรมระดับโลก ซึ่งที่เมืองไทยนั้นจะมีที่เดียวเท่านั้นค่ะ พอเข้ามาก็ประทับใจกับการตกแต่งและไฮไลท์มากมายของโรงแรม อาทิบริเวณล็อบบี้จะมี museum เล็กๆที่ใช้ชื่อว่า Hard Rock Memorabilia โดยจะมีเสื้อผ้าและเครื่องดนตรี ซึ่งเป็นของจริงของศิลปินดังระดับโลกมากมาย มีโมเดลกีตาร์และเบสจำลองของศิลปินดังๆ ที่สามารถเล่นได้จริง ให้เราได้ยืมขึ้นไปเล่นบนห้องได้ ซึ่งเป็นหนึ่งในบริการที่ชื่อว่า Pix โดยจะให้บริการฟรีค่ะ แต่จะมีค่ามัดจำ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนใครที่อยากฟังเพลงจากแผ่นเสียง ที่นี่ก็มีบริการ แว็กซ์ ที่ให้เราได้ยืมแผ่นเสียงและเครื่องเล่นแผ่นเสียงของศิลปินที่ชอบ นำขึ้นมาเล่นบนห้องได้ฟรี แต่มีค่ามัดจำเหมือนกันค่ะ ส่วนห้องพักของที่นี่ตกแต่งได้โมเดิร์นและเท่มากๆค่ะ เตียงนุ่มนอนสบาย สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย พร้อมกันนั้นทางที่พักยังมีสระว่ายน้ำส่วนกลาง พร้อมสไลเดอร์ให้เด็กๆได้มาเล่นกันอีกด้วยค่ะ มาสัมผัสความหรูหรา ห้า ดาวริมทะเลพัทยากันค่ะ กับ Intercontinental พัทยารีสอร์ท ที่พักสุดหรูริมทะเล ที่ทำเลที่ตั้งดีงามมากๆ เพราะตั้งอยู่บริเวณเขาพระตำหนัก สามารถมองวิวทะเลพัทยามุมสูงได้อย่างกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา อีกทั้งยังมีทางเดินที่สามารถลงไปยังชายหาดได้ด้วยค่ะ สำหรับความประทับใจที่ให้กับที่นี่คือการบริการแบบ ห้า ดาว พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ห้องดีงาม ส่วนอาหารเช้า confirm เลยว่าดีงามสุดๆ แค่มาทานอาหารเช้าก็คุ้มแล้วล่ะค่ะ ส่วนใครที่จองไทยห้องสวีทมา จะได้สิทธิ์ในการใช้บริการคลับ Intercontinental ฟรี พร้อมเสิร์ฟเซต Afternoon Tea ที่หรูหราและอร่อยมากๆ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีห้องอาหาร Infinity ที่เสิร์ฟอาหารอร่อย พร้อมชมวิวพระอาทิตย์ตกระดับหลักล้าน และไฮไลท์ที่ห้ามพลาดในการมาพักที่นี่ก็คือหมูกระทะที่ขึ้นชื่อของโรงแรมค่ะ เสิร์ฟริมทะเล พร้อมกับเมนูหมูกระทะสุดพรีเมียมที่ให้เราได้นั่งทาน พร้อมชมวิวทะเลพัทยาสุดประทับใจ อีกหนึ่งที่พักริมทะเลพัทยาที่มาเป็นอันดับต้นๆ ก็ต้องที่นี่เลยค่ะ เมอร์เวนพิกสยามโฮเทลนาจอมเทียนพัทยา ที่พักสุดหรูหราห้าดาวริมทะเลนาจอมเทียน ความดีงามของที่นี่ต้องยกให้วิวของห้องพักทุกห้องที่นี่ สามารถชมวิวทะเลได้หมดทุกห้องเลยค่ะ พร้อมกับมีอ่างอาบน้ำสุดโรแมนติกในทุกห้องพัก ส่วนเครื่องนอนก็ดีงามจนอยากจะซื้อไว้ใช้ที่บ้านกันเลยค่ะ และความดีงามเมื่อมาพักที่นี่คือช่วงบ่ายตั้งแต่ สี่โมงเย็นไปจนถึง ห้าโมงเย็นจะมีบริการ Chocolate Hour ที่แขกผู้เข้าพักทุกห้องสามารถมาใช้บริการฟรี มีทั้งช็อกโกแลตและขนมมากมาย เต็มอิ่มได้ตลอด หนึ่ง ชั่วโมง ส่วนลูกค้าที่จองตั้งแต่ห้องพรีเมียมขึ้นไป ได้รับสิทธิพิเศษในการใช้คลับเลาส์ฟรี ที่มีทั้ง Afternoon Tea และ Evening Mocktails แบบเต็มอิ่ม ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ริมทะเล พร้อมกับมีกิจกรรมให้ทำมากมายค่ะ ทั้งพายคายัก ซับบอร์ด และอีกมากมาย ปิดท้ายด้วยอาหารเช้าที่ดีงาม เยอะและอร่อยมากๆ ขยับเข้ามาในโซนพัทยากลางกันค่ะ กับอวานีพัทยารีสอร์ท ที่พักริมทะเลพัทยากลาง มีเพียงถนนกั้น บรรยากาศที่พักร่มรื่นไปด้วยต้นไม้มากมาย พร้อมมีสระว่ายน้ำพร้อมสไลเดอร์ ในส่วนห้องพักรีโนเวทใหม่สไตล์โมเดิร์นน่านอน พร้อมกับมีอ่างอาบน้ำภายในห้องทุกห้องอีกด้วย เพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อาหารเช้าดีงามอร่อยสุดๆและทางที่พักยังมีฟาร์มสลัดแบบไฮโดรโปนิกส์ โดยเขาจะนำผักสดๆ นำมาประกอบอาหารให้ลูกค้าทาน ซึ่งเมนูสลัดของที่นี่บอกเลยว่าอร่อยมากๆ นอกจากนี้ยังมีมุมถ่ายรูปอีกเพียบ พร้อมกับมีร้านเบเกอรี่เดอะแพนทรี ขนมและเครื่องดื่มอร่อยมากกอไก่ล้านตัวกันเลยทีเดียวค่ะ และยังสามารถให้ทางที่พักจัดเป็นเซตปิกนิกในสวนได้อีกด้วย ขยับเข้ามาในโซนศรีราชากันบ้างค่ะ ซึ่งเป็นโซนที่กำลังมาแรงไม่แพ้พัทยาเลยทีเดียว เพราะมีคาเฟ่น่านั่งชิลมากมาย ใครกำลังมองหาที่พักในโซนนี้ เราขอแนะนำ โนโวเทล มารีนาศรีราชา ที่พักในเครือโนโวเทลสุดหรูริมทะเล ซึ่งทำเลที่ตั้งอยู่ใกล้กับท่าเรือเกาะลอย ที่จะข้ามไปเกาะสีชัง ซึ่งตัวที่พักจะมีสองฝั่ง คือฝั่งศรีราชา และฝั่งเกาะสีชัง มีท่าเรือสปีดโบ๊ทของตัวเอง ใครที่ไปพักฝั่งเกาะสีชัง สามารถนำรถมาจอดที่นี่ได้ และนั่งเรือสปีดโบ๊ทไปได้ค่ะ มีค่าบริการไปกลับคนละ ห้าร้อย บาท หรือสามารถใช้บริการเรือรับส่งที่ท่าเรือเกาะลอยได้ ค่าเรือคนละ ห้าสิบ บาท ตัวท่าเรือของ โนโวเทล มารีนาศรีราชา ชื่อว่าเพียสามสามเก้า เป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปสวยที่ห้ามพลาด อีกหนึ่งไฮไลท์คือสระว่ายน้ำแบบ Infinity Pool ตัวสระจะขนานไปกับเส้นขอบฟ้า เหมือนเรากำลังว่ายน้ำอยู่ในทะเลเลยล่ะค่ะ ยิ่งช่วงพระอาทิตย์ตก มุมสระว่ายน้ำจะสวยงามมากๆ สำหรับห้องพักดีไซน์โมเดิร์นน่านอน เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ยังอยู่ศรีราชากันต่อค่ะ มาพักกับที่พักริมทะเลศรีราชา ที่ชื่อว่า Balcony Seaside ศรีราชา ที่พักสไตล์ Hotel and Service Apartment ติดทะเลศรีราชา การออกแบบและตกแต่งในสไตล์ Japanese Minimal ผสมผสานความเป็นโมเดิร์น จะเน้นการใช้โทนสีขาวสว่างตา และเพิ่มความอบอุ่นด้วยความเป็นไม้ ทำให้ที่นี่ดูเรียบหรู และมีสไตล์น่ามานอนพักผ่อนสุดๆ ไฮไลท์เด็ดของที่นี่ก็คือบ่อแช่ออนเซ็นแยกชายหญิง บริการฟรีสำหรับลูกค้าที่มาพักด้วยค่ะ สามารถไปนอนแช่ใน feel ญี่ปุ่นแท้ๆได้เลย ใครอยากได้ feel ความเป็นญี่ปุ่นก็ลองมาพักที่นี่กันเลยค่ะ จากนั้นเราจะพาไปสัมผัสความหรูหราริมทะเลพัทยากับเมสัน รีสอร์ทพูลวิลล่าสุดหรูติดชายหาดส่วนตัวระดับ ห้า ดาว ในสไตล์ Ultra Modern Luxury ความประทับใจของที่นี่ตั้งแต่เช็คอินก่อนจะเข้าห้องพัก ที่นี่เขาจะมีบริการนวดผ่อนคลาย บริการผู้เข้าพักทุกคนด้วยนะคะ ใช้เวลานวดประมาณ สามถึงห้า นาที ดีงามมากๆส่วนห้องพักของที่นี่จะเป็นพูลวิลล่าขนาดใหญ่ มี สามสิบห้า หลัง ตั้งทอดยาวตามแนวชายหาดส่วนตัว นอกจากนี้ชื่อพูลวิลล่าแต่ละหลังก็จะมีความแตกต่างกัน โดยจะตั้งเป็นชื่อของหินแต่ละชนิด เพราะการออกแบบของเมสันนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากเอกลักษณ์ของช่างหินแกะสลักโบราณ ผสมผสานกับรูปแบบวัฒนธรรมการแกะสลักหินของชุมชนอ่างศิลาซึ่งเป็นชุมชนที่ใกล้เมืองพัทยา และมีหินที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีลักษณะโดดเด่น อย่างมีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ ใครอยากมาสัมผัสความหรูหราริมทะเลแบบนี้ก็มากันได้เลย ปิดท้ายเราจะพาเปลี่ยนบรรยากาศไปนอนที่พักสไตล์รถบ้านกันที่ Beach House Camp ทำเลที่ตั้งอยู่ติดกับหาดจอมเทียน ที่พร้อมเติมเต็มทุกการพักผ่อน ผ่านห้องพักรูปแบบรถบ้านดีไซน์เก๋ไก๋ให้ความรู้สึกสบายๆ เหมือนการมาพักที่บ้านและสะดวกสบายเหมือนได้พักผ่อนในโรงแรม ภายใต้ location ดีๆ ที่สามารถเดินเล่นริมหาด พร้อมกับชมพระอาทิตย์ตกอย่างเพลิดเพลินสำหรับ Beach House Camp มีรถบ้านบริการถึง สิบห้า คัน แต่ละคันมีขนาดและดีไซน์ที่ต่างกัน มาพร้อมห้องน้ำในตัว ซึ่งมีให้เลือก สอง แบบ คือ Garden Sea View และ Beach Front ที่สามารถชมวิวทะเลได้จากหัวเตียงกันเลยค่ะ ทุกคันมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งเครื่องปรับอากาศ ตู้เย็น ผ้าเช็ดตัว ไดร์เป่าผม กาน้ำร้อน ชา กาแฟ น้ำดื่ม เตาบาร์บีคิว ชุดอุปกรณ์ทานข้าวห้องละ สอง ชุด ใครที่อยากมาสัมผัสประสบการณ์การนอนรถบ้านริมทะเล ก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา